เป็นเวลาเกือบหนึ่งทศวรรษแล้วสินะครับ ที่เราได้เห็น Morty Smith ตัวละครสุดโด่งดังจากเรื่อง Rick and Morty โลดแล่นอยู่บนจอสตรีมมิ่งของทุกคน แถมยังฝากไว้ทั้งความบ้าปนฮา หลุดโลก ฉีกทุกกฎของการ์ตูนทุกเรื่อง กับการผจญภัยที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลย เพราะงั้นวันนี้ Tooney Tunes จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Morty Smith เพิ่มเติมกันครับ ว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไง มีความลับอะไรซ่อนอยู่ และสร้างวีรกรรมสุดพีคอะไรเอาไว้บ้าง มอร์ติเมอร์สมิธหรือมอร์ตี้เขาก็เป็นแค่เด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ย่าง สิบห้า ปี ที่มีหน้าตาและท่าทางเป็นมิตรเหมือนเด็กคนอื่นๆนั่นแหละครับ โดยมอร์ตี้เป็นลูกชายของเจอรี่กับเบธสมิธและมีพี่สาวตัวแสบคนหนึ่งคือซัมเมอร์สมิธมอร์ตี้เป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจมากๆครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะรู้สึกวิตกกังวลไปหมดทุกอย่าง และค่อนข้างจะมีปัญหากับการเข้าสังคมวัยรุ่นมากพอสมควร แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของเขานั้น คือเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ชอบช่วยเหลือคน เลยไม่แปลกที่จะโดนริกซานเชสด่าบ่อยๆว่าใจดีเกินไปจนเสียเรื่อง แต่พูดก็พูดเถอะนะครับ บุคลิกภาพโดยรวมของมอร์ตี้เนี่ยเรียกว่าน่าโดนกระทืบเหลือเกิน ทั้งความโง่ที่เป็น signature ของเขามาตั้งแต่ตอนแรก รวมถึงอาการพูดติดอ่างด้วย แต่หลังจากผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนาน มอร์ตี้มันก็ค่อยๆเลิกพูดติดอ่างไปเอง และสิ่งที่ยังเป็นข้อถกเถียงของแฟนๆอยู่จนถึงตอนนี้ก็คือ ตกลงมอร์ตี้มันโง่จริงหรือเปล่า หรือมันแค่ถูกบางสิ่งกดเอาไว้เท่านั้น
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าสามแปดห้าว้าว
เพราะมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Rest and Relaxation ที่ริกกับมอร์ตี้ไปทำดีท็อกซ์สปากันจนสิ่งชั่วร้ายหลุดออกมาจากร่าง ในตอนนั้นเขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามอร์ตี้ในร่างที่สุขภาพจิตดี และมีความมั่นใจสุดๆนั้น เขาสามารถสร้างทุกสิ่งได้ตามใจต้องการ เขากลายเป็นโบรกเกอร์หุ้นระดับพันล้านในอายุเพียงแค่ สิบสี่ ขวบเท่านั้น เขามีสาวๆติดตรึมแถมยังเต็มไปด้วยคนเคารพมากมาย แม้แต่คนที่แก่ราวพ่อด้วยซ้ำเพราะงั้นก็คงพูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่เลยครับว่ามอร์ตี้เป็นคนที่ ไอ คิว ต่ำหลังจากที่ตอนนี้อ่อนแอออกไป แถมมันก็ไปตรงกับ character ของ Evil Morty หรือมอร์ตี้ผู้ชั่วร้ายพอดี ที่ฉลาดพอๆกับริกซานเชสเลยเผลอๆจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะไอ้หมอเนี่ยมันมีความมั่นใจระดับพระเจ้า และไม่เคยวางแผนแล้วพลาดเลยสักครั้ง เพราะงั้นไม่แน่ว่าถ้ามอร์ตี้คนนี้ที่ไร้ความวิตกกังวล และเต็มไปด้วยความมั่นใจ อาจจะมีความฉลาดมากเทียบเท่ากับสองคนที่กล่าวมาเลยด้วยซ้ำแต่แม้ว่ามอร์ตี้จะโดนริกด่าประจำว่าโง่เง่าเหลือเกิน แต่บางครั้งไหวพริบของมอร์ตี้ก็ช่วยให้ใครหลายคนรอดจากอันตรายได้อย่างหวุดหวิดนะครับ โดยเฉพาะริกเนี่ยได้มอร์ตี้ช่วยเยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นห้าเลย แถมเวลาที่ถูกกดดัน มอร์ตี้มันจะกลายเป็นคนบ้าพลังแบบไม่รู้ตัว และมันยังเคยฆ่าคนไม่ยั้งนับร้อยศพในคืนเดียวมาแล้วนะครับ ในตอนที่ชื่อว่า Look Who's Purging Now คือตอนเนี้ยมันฆ่าคนแบบฆ่ายับยับเลยแหละครับ พอดีว่ามันเป็นคืนล้างบาปด้วยนะ จนเกิดวลีติดปากที่ว่าบอกแล้วว่าอย่าให้กูเอาจริง
ช่างหัวตาริกผมจะฆ่ ตาด้วยตาแก่ริกงี่เง่าน่ารำคาญผมอดทนมานานพอแล้ว
ซึ่งผลพวงจากการควบคุมอารมณ์ไม่ได้และความวิตกกังวลของ Morty Smith เนี่ยมันก็ได้ถูกเฉลยแบบไกลๆในตอนที่ชื่อว่า Rising g a s o p s o p ที่เบธยอมรับแบบไม่ได้ตั้งใจว่ามอร์ตี้เป็นคนที่การพัฒนาการทางสมองช้ามากตั้งแต่เด็กแถมยังได้เชื้อความโง่ของเจอรี่มาอีกบวกกับพ่อแม่ทะเลาะกันตั้งแต่เด็กซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อความสามารถและความขี้ขลาดของมอร์ตี้ดังนั้นมอร์ตี้ก็เลยดูเป็นเด็กเก็บกดตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาทำให้ในบางครั้งมอร์ตี้ก็ทำตัวไร้ชีวิตชีวาทำตัวบ้าๆบอๆและเหมือนจะคิดเรื่องง่ายๆไม่เป็นด้วยซ้ำแต่บางสถานการณ์เขากลับกลายเป็นฮีโร่โดยไม่รู้ตัวจากพลังความฉลาดที่แฝงอยู่ในตัวและพลังนั้นแหละได้ช่วยเหลือคนอื่นไว้มากมายอย่างในตอน Anatomy Park ที่คนในทีมถูกโรคหนองในโจมตีมอร์ตี้ก็เป็นคนออกไอเดียให้ใช้ประโยชน์จากก๊าซที่สะสมในร่างกายเป็นอาวุธจนสามารถเอาชนะโรคนี้ไปได้ในที่สุดแถมมอร์ตี้มันยังสามารถเข้าใจเรื่องราวที่ซับซ้อนเรื่องโลกหลายใบกับความเป็นจริงที่ไร้ขอบเขตของจุลจักรวาลได้อีกในตอนที่ริกต้องเข้าไปในแบตเตอรี่ของยานเพื่อบังคับให้เหล่าเอเลี่ยนจิ๋วปั่นไฟให้ในตอน The Rick Must Be Crazy แถมยังเอาชนะเอเลี่ยนระดับจักรวาลอย่างเจ้าตดในตอน Total Rick All ได้ซะงั้นทั้งที่ตำรวจทั้งกองพันกาแล็กซี่โดนถล่มสยับมาก่อนและเมื่อถึงคราวจะเอาจริงมอร์ตี้ก็แสดงให้เห็นว่าตัวเขาก็เหนือกว่าซูเปอร์ฮีโร่แห่งจักรวาลอย่างวินดิเคเตอร์ได้ด้วยการแก้ไขปริศนาที่แม้แต่ริกเองก็ยังไม่รู้ได้เฉยเลยและบอกเลยว่าเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับเพราะมันจะมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะทำให้เราเห็นว่าความฉลาดของไอ้มอร์ตี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผิดกับคาแรคเตอร์ตอนซีซั่นแรกๆที่ปั้นทรงให้มอร์ตี้เป็นคนโง่แบบลิบลับเพราะงั้นใครที่เคยด่ามอร์ตี้ว่าโง่คงต้องปรับความคิดใหม่ซะแล้วล่ะครับถึงแม้บางทีมันจะหลงเหลือความโง่จริงๆอยู่บ้างก็เถอะนะส่วนทางด้านความสัมพันธ์ของ Morty Smith เนี่ยบอกเลยว่ายุ่งเหยิงโคตรๆหรือภาษาชาวบ้านก็คือยุ่งเหยิงชิบหายเลยแหละครับโดยเราจะขอเริ่มต้นจากคนที่ใกล้ชิดที่สุดและเป็นตัวละครหลักคู่กันอย่างริกซานเชสก่อนก็แล้วกันนะครับความสัมพันธ์โดยรวมกับริกเนี่ยแทบจะนับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเลยล่ะโดยก่อนหน้านี้ชีวิตของมอร์ตี้เรียกว่าก็เหมือนเด็กปกติทั่วไปที่เจอกับปัญหาวัยรุ่นและความเซ่อซ่าจนเกิดเป็นเรื่องบ่อยๆแต่หลังจากที่ริกซานเชสตาของเขาเข้ามาในชีวิตหลังจากหายไปยี่สิบปีเนี่ยชีวิตของมอร์ตี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยตลอดช่วงเวลากับริกซานเชสชายผู้อัจฉริยะที่สุดในจักรวาลมอร์ตี้ต้องพบเจอแต่เรื่องราวบ้าบอมากมายที่กระทบจิตใจของเขาทั้งถูกด่าบ้างถูกหลอกใช้บ้างถูกให้เอเลี่ยนแกล้งบ้างแต่ที่อย่างนั้นนะครับมอร์ตี้ก็ยังคงเคารพริกในฐานะที่เขาเป็นตาเป็นเหมือนครูและเป็นเหมือนเพื่อนในเวลาเดียวกันเพราะตามที่เบธชอบบอกก็คือมอร์ตี้เป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเลยนั่นหมายความว่าริกอาจจะเป็นเพื่อนคนเดียวของมอร์ตี้เพราะงั้นอาจเป็นเหตุผลที่มอร์ตี้ยอมทนกับพฤติกรรมบ้าบอของริกก็เป็นได้นะครับโดยในช่วงองก์แรกของซีรีส์หรือช่วงซีซั่นแรกๆเนี่ยมอร์ตี้จะยังไม่มีบทบาทเด่นมากเท่ากับริกออกแนวจะเป็นเบสซะมากกว่าและมักจะจบลงด้วยการถูกริกหลอกใช้อยู่ฝ่ายเดียวและเคยเกือบตายมาแล้วตั้งแต่ตอนแรกของซีรีส์ที่เขาตกลงมาขาหักอีกด้วยแถมยังเคยถูกหลอกให้ไปสู้กับพวกนักเลงบ้าเลือดในตอน Rickmancing the Stone และก็ยังเคยถูกหลอกด่าสารพัดอีกลามไปจนถึงการบังคับให้มอร์ตี้ต้องฝังศพตัวเองในสวนหลังบ้านหลังจากตัวเองปัดความรับผิดชอบในการทำโลกพังจนต้องย้ายมิติหนี แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะริกก็เป็นคนที่แสดงออกแบบไม่ค่อยจะแสดงออกว่าเขานี่แหละเป็นคนที่รักมอร์ตี้มากที่สุด พิสูจน์ได้จากตอนที่ขาหักในตอน pilot ริกก็เป็นคนข้ามมิติไปเอายารักษามาให้ ในตอน Rick Potion Number nine ริกก็เป็นคนประดิษฐ์น้ำยาเสน่ห์ให้มอร์ตี้เพื่อไปจีบเจสสิก้าแม้ว่าจะจบไม่สวยก็ตาม หรือจะเป็นตอน Lawnmower Dog ริกก็เป็นคนประดิษฐ์อุปกรณ์ไฮเทคที่จะเข้าไปในความฝันใครก็ได้ เพื่อเข้าไปหลอกให้ครูโกลเด้นโฟให้เกรด A วิชาเลขกับมอร์ตี้จะได้มีเวลามาผจญภัยกับเขา โดยไม่ต้องห่วงวิชาเลขได้ และที่ชัดที่สุดก็ตอน A Wrinkle in Time ที่ริกยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้มอร์ตี้ได้กลับไปสู่ช่วงเวลาปกติ และไม่ต้องติดแหงกอยู่ในห้วงมิติไร้กาลเวลาไปตลอดกาลนั่นแหละ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้กับความสัมพันธ์แบบงงๆของริกกับมอร์ตี้ก็เหมือนเป็นการบอกแบบมีนัยสำคัญว่าริกนี่แหละคือคนที่รักมอร์ตี้มากกว่าใครๆแต่เพราะเขาไม่อยากจะแสดงออกมากเพื่อไม่ให้มอร์ตี้มันเหลิงมากนั่นเองแม่รับบทตาดีเด่นไปเลยสิครับแบบนี้
ตายอมรับมัน เป็นคนดีนะมอร์ตี้ ให้ดีกว่าตา
แม้ว่ามอร์ตี้จะมองว่าริกเป็นคนใจแคบและมีอีโก้คับฟ้า แถมยังเป็นพวกไร้ความรับผิดชอบ แต่มอร์ตี้เองก็เป็นคนที่อยากให้ตาของเขาแคร์เขามากที่สุดคนนึงเลยล่ะ เห็นได้ชัดจากตอนที่มอร์ตี้โดนริกด่าว่าโง่พอๆกับที่ริกฉลาด ในตอน Close Rick Counter of the Rick Kind ทำให้มอร์ตี้เคืองและก็โกรธริกมากๆ สุดท้ายแล้วเขาก็มีค่าเป็นแค่โล่มนุษย์ให้ริกเท่านั้นเองเหรอ แต่อย่างน้อยมันก็ดีนะครับที่ตอนนั้นเรื่องมันจบได้สวยกับฉากอบอุ่นหัวใจตามสไตล์ริกกับมอร์ตี้กับการบอกรักกันว่าตาเป็นตาที่ริกที่สุด แกน่าจะรู้โดยไม่ต้องพูดนะว่าริกที่ริกที่สุดเนี่ยต้องมีมอร์ตี้ที่มอร์ตี้ที่สุด แล้วมอร์ตี้มันก็เดินอมยิ้มไปเป็นอันรู้กันว่ายังไงทั้งคู่ก็ตัดกันไม่ขาด และริกต้องคู่กับมอร์ตี้เสมอ
มอร์ตี้ที่มอร์ตี้ที่สุด
แต่อย่าหลงตัวเองจนเกินไปนักแล้วกันนะ
และก็มาถึงตัวละครหลักอีกคนที่มีความสัมพันธ์เป็นพี่สาวของมอร์ตี้นั่นก็คือซัมเมอร์สมิธโดยในช่วงต้นของซีรีส์เนี่ยความสัมพันธ์ของมอร์ตี้กับซัมเมอร์ก็เป็นแค่ความสัมพันธ์ระหว่างน้องชายกับพี่สาวทั่วไป แต่มันจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆผ่านการผจญภัยกับริกซึ่งแสดงให้เห็นอยู่หลายครั้งว่ามอร์ตี้รักและเคารพพี่สาวของเขามากๆ มันจะเห็นได้ชัดที่สุดในตอน Rickty Minutes ที่มอร์ตี้เปิดเผยว่าเขาไม่ใช่น้องชายตัวจริงของซัมเมอร์และพยายามเกลี้ยกล่อมให้ซัมเมอร์ที่มีปัญหาครอบครัวไม่ให้ย้ายออกไปจากบ้านแถมทั้งคู่ยังผลัดกันปกป้องกันและกันจากการถูกริกปฏิบัติอย่างโหดร้ายในหลายๆตอน เช่นตอนที่ไทนี่ริกด่าซัมเมอร์ในตอน Big Trouble in Little Sanchez หรือคอยกีดกันริกจากซัมเมอร์ไม่ให้ช่วงชีวิตของเธอพังไปมากกว่านี้ในตอนเปิดของซีซั่นสามอีกด้วย แม้จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและสนิทสนมกันมากขึ้น แต่ทั้งสองก็มีความทรงจำที่ไม่ดีของกันและกันอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่เราเห็นในตอน Total Rick All ที่ซัมเมอร์เตะเข้าไปที่เป้าของมอร์ตี้เพราะหาว่าชอบแอบเข้าไปในห้องของเธอทั้งที่มอร์ตี้ไม่ได้เข้าไปเลยแม้แต่ครั้งเดียว และยังมีตอนที่ซัมเมอร์เดินเข้ามาในครัวแล้วเจอมอร์ตี้กำลังชุกวู่อยู่ที่มุมห้องอีกต่างหาก ซึ่งมันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายระหว่างทั้งคู่มากๆ แต่ก็ยังดีที่มันจบไม่แย่นะ และสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องคู่นี้ก็เป็นครอบครัวที่รักกันและห่วงใยกันเสมอมา ถึงแม้จะมีผิดใจกันไปบ้าง แต่ครอบครัวก็คือครอบครัว ยังไงซัมเมอร์ก็เป็นพี่สาวที่รักของมอร์ตี้เสมอ
จะทำอะไรกับฉันก็เชิญ แต่ปล่อยน้องชายฉันไป เขาสละริกตั้งนานแล้ว
และก็มาถึงตัวละครที่คนทั้งรักทั้งเกลียดอย่างเจอรี่สมิธกันบ้าง โดยเจอรี่สมิธเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆของมอร์ตี้ที่อัดแน่นไปด้วยอีโก้และความมั่นหน้ารวมถึง signature ของเขาอย่างการทำตัวให้น่าสงสาร และรับบทเหยื่อทุกครั้งไปจนคนดูเกลียดมันมากๆ แต่ในหลายๆ ครั้งเจอรี่ก็มักจะเข้าไปกันท่าให้กับมอร์ตี้ก่อนจะออกไปผจญภัยสุดอันตรายกับริก แต่จริงๆ ก็เพราะเจอรี่มันเกลียดริกเองด้วยส่วนหนึ่งนี่แหละ แต่ถึงจะเป็นพ่อไม่เอาไหน มอร์ตี้ก็ยังคงขอคำแนะนำจากเจอรี่บ่อยๆ เช่น ตอนที่เขาอยากจีบสาวให้โรแมนติกในตอน Rick Potion Number nine หรือจะเป็นตอนที่เขาขอให้เจอรี่ช่วยทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยกันในตอน Something Wicked This Way Comes แต่ในหลายๆ ครั้งแทนที่เจอรี่จะทำหน้าที่พ่อ เขากลับถูกมอร์ตี้สวดซะยับเป็นส่วนใหญ่มากกว่า จนเหมือนเขากลายเป็นลูกซะเอง เพราะเจอรี่เนี่ยมันชอบทำตัวเหมือนเด็กงอแงคุมอารมณ์ไม่อยู่และมักก่อเรื่องเป็นประจำ ซึ่งวีรกรรมของเจอรี่เนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆครับ แต่เรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดที่เจอรี่ทำกับมอร์ตี้ก็คือ ในตอน The Vat of Acid Episode ที่มอร์ตี้กำลังจะมีความสุขกับผู้หญิงที่เขารัก และผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากมาย แต่เจอรี่มันดันกด remote checkpoint จนทุกอย่างย้อนกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะงั้น เรียกว่าเจ็บทั้งมอร์ตี้ เจ็บทั้งคนดู เพราะไอ้เจอรี่คนเดียวเลย
เราเป็นเราก็เพราะผลของการกระทำ เรามีชีวิตโดยไม่มีผลการกระทำไม่ได้ เข้าใจผมไหม
ซึ่งหลักๆมันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจอรี่ที่มีความเกี่ยวข้องกับมอร์ตี้ แต่ถ้าเป็นเจอรี่เดี่ยวๆนะ บอกเลยว่าคดีเยอะพอสมควร ไอ้นี่มันตัวสร้างเรื่องชัดๆ เดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ทำเป็นคลิปแยกแล้วกันนะครับ มาถึงเบสสมิธแม่ของมอร์ตี้กันบ้าง เบสสมิธเนี่ยคือคนที่มอร์ตี้รักและเชื่อฟังอย่างมาก อย่างน้อยก็มากกว่าพ่อที่ไม่เอาไหนอย่างเจอรี่นะ เบสเป็นคนที่ห่วงมอร์ตี้มากๆ และคอยถามไถ่ตลอดเวลาว่ามอร์ตี้รู้สึกอะไร และไปผจญภัยมาเป็นยังไงบ้าง แต่ความสัมพันธ์ของมอร์ตี้กับเบสเนี่ยก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ เพราะมีช่วงหนึ่งที่เบสเริ่มไม่เป็นตัวเอง เพราะอยากให้ริกหันมารักเธอบ้าง ในตอน The Whirly Dirly Conspiracy จนสุดท้ายเรื่องเกือบจะจบไม่สวย แต่ดีที่มอร์ตี้ซ่อมเครื่องขยายร่างสำเร็จ จนซัมเมอร์กับเบสกลับร่างมาเป็นปกติได้ ซึ่งความสัมพันธ์ของเบสกับมอร์ตี้เนี่ยมันก็มีเรื่องฮาๆอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ในตอน Morty's Mind Blowers ที่ริกกับมอร์ตี้เล่นระเบิดสมองกัน และย้อนกลับไปดูความทรงจำที่ถูกลบไปทำให้มอร์ตี้ไปเจอกับความทรงจำหนึ่งเกี่ยวกับเบสเมื่อตอนที่เธอถูกบีบบังคับให้ตัดสินใจเลือก ระหว่างมอร์ตี้กับซัมเมอร์เบสเกือบจะตัดสินใจเลือกซัมเมอร์ในทันทีทำให้มอร์ตี้ที่อยู่ตรงนั้นหัวใจแทบแตกสลายกับคำตอบของแม่แทนที่จะตอบว่าเลือกไม่ได้ หรืออยากเลือกทั้งสองคน มอร์ตี้มันก็เลยขอให้ริกลบความทรงจำส่วนนี้ออกไปจากความทรงจำของเขานั่นเอง เรียกว่าเป็นช็อตที่ทั้งฮาทั้งเสียใจทั้งแบบเข้าใจความรู้สึกของมอร์ตี้นะฮะ
ผมจะไว้ชีวิตคนหนึ่ง คุณก็เพียงแค่ต้องเลือก
ซัมเมอร์
ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกของเบสกับมอร์ตี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับ ส่วนใหญ่เรื่องของเบสจะลิงก์กับริกซะมากกว่า บอกเลยว่าถ้าทำประวัติริกเมื่อไหร่นะจัดเต็มเรื่องของเบสอย่างแน่นอนครับ และก็มาถึงตัวละครที่ออกมาตอนเดียว แต่เป็นตำนานเลยก็คือเจ้าสนัฟเฟิล โดยเจ้าสนัฟเฟิลเป็นสุนัขของมอร์ตี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Lawn Mower Dog มอร์ตี้ปฏิบัติต่อสนัฟเฟิลหรือที่รู้จักกันว่าสโนว์บอลในอนาคตด้วยความอ่อนโยนเสมอมา เพราะงั้นสนัฟเฟิลจึงให้ค่ากับมอร์ตี้ มากกว่าทุกคนในตอนที่เขายึดโลก และสนัฟเฟิลเนี่ยยังเป็นตัวละครที่โผล่มาแบบแวบๆในหลายๆตอนด้วยครับ คือเป็นตัวละครที่มอร์ตี้รักมาก แล้วก็ตั้งรูปของสโนว์บอลไว้ตลอดเวลาเลย ถ้าใครช่างสังเกตก็จะเห็นรูปสโนว์บอลเยอะอยู่นะครับ
ฉันก็จะคิดถึงนาย มากแน่ๆ
และพอพูดถึงคนที่มอร์ตี้รักก็จะพลาดคนนี้ไปไม่ได้เลยกับมอร์ติเมอร์สมิธจูเนียร์ลูกชายคนแรกของมอร์ตี้ที่เป็นชาวกาซอเปียนผสมกับชาวโลกที่เกิดจากหุ่นยนต์ sex toy กาซอเปียนที่ริกซื้อให้ในตอน Rising กาซอปซอฟมอร์ตี้มีความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดกับมอร์ตี้จูเนียร์ด้วยความที่มอร์ตี้ไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบอบอุ่นนะครับเขาเลยไม่รู้วิธีเลี้ยงลูกที่ถูกต้องเขาเพียงต้องการให้ลูกชายปลอดภัยและมีความสุขก็เลยขังเอาไว้ในบ้านซะงั้นทำให้มอร์ตี้จูเนียร์มีนิสัยที่เก็บกดและก้าวร้าวกว่าเขาเป็นสิบเท่าแต่ในท้ายที่สุดมอร์ตี้จูเนียร์ก็หนีไปและเอาความโกรธทั้งหมดไปลงในอัตชีวประวัติของเขาที่มีชื่อว่า My Horrible Father หรือคุณพ่อสุดป่วยของฉัน แต่แม้ว่ามอร์ตี้จะตกใจและเจ็บปวดกับสิ่งที่มอร์ตี้จูเนียร์ทำ แต่เขาก็ยังอวยพรให้ว่าผมหวังว่าเขาจะกินเพียงพอนะ แสดงให้เห็นว่าแม้มอร์ตี้จะเกลียดในสิ่งที่เขาเป็น แต่มอร์ตี้ก็ยังคงรักและเป็นห่วงลูกชายของเขาอยู่ห่างๆเสมอ
ลองหัดเต้นดีกว่านะ ดูพ่อสิ เย้ ดูมาเต้นกันมาเร็วมา มาเต้นกับพ่อหน่อย
ส่วนทางด้านความรักของมอร์ตี้เนี่ยเรียกว่าพอมีกรุบกรุบกริบกริบมาบ้างหลายๆคนนะครับแต่คนที่เป็นความรักหลักของมอร์ตี้เนี่ยก็เห็นจะเป็นเจสสิก้าเนี่ยแหละครับโดยเจสสิก้าคือคนที่มอร์ตี้แอบรักและเป็นตัวละครหญิงคนหลักในซีรีส์นี้โดยเธอเรียนอยู่ห้องเดียวกับมอร์ตี้ซึ่งส่วนใหญ่มอร์ตี้มันจะไม่ค่อยได้คุยกับเจสสิก้าเท่าไหร่นะครับเอาแต่ชื่นชมจากระยะไกลซะมากกว่าแล้วสถานะก็คลุมเครืออยู่แบบนั้นได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างเหมือนจะได้เป็นมากกว่าเพื่อนบ้างมีเหตุการณ์และมีการผจญภัยร่วมกันบ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเจสสิก้ายังคงเป็นคนที่มอร์ตี้แอบปลื้มเหมือนยังเคยและปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแค่คนรู้จักที่เป็นมิตรกันก็เท่านั้น
หน้าครับผมก็แค่
อย่าทิ้งฉันนะมอร์ตี้ ห้ามทิ้ง
เออ ได้
และนอกจากเรื่องความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและยุ่งเหยิงมากๆของมอร์ตี้แล้วเนี่ยก็ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับ Morty Smith นะครับอย่างเช่นมอร์ตี้คนนี้เกิดจาก The Citadel หรือว่าเกิดโดยธรรมชาติซึ่งในตอนริกมูไรแจ็คเผยให้เห็นว่ามอร์ตี้ส่วนใหญ่ครับได้รับการอบรมที่ The Citadel เพื่อให้เป็นเบ๊ของเหล่าริกและทำหน้าที่เป็นโล่มนุษย์เท่านั้นแม้ว่าจะไม่เคยระบุอย่างชัดเจนนะครับว่ามอร์ตี้ของเราเป็นหนึ่งในมอร์ตี้ที่ถูกสร้างขึ้นที่ The Citadel หรือเปล่าแต่ก็มีข้อสันนิษฐานมากมายที่บ่งบอกว่าตัวมอร์ตี้ของเราเนี่ยเกิดจากธรรมชาติจริงๆยืนยันได้จากการที่ครอบครัวสมิธมีความทรงจำเกี่ยวกับมอร์ตี้ทุกคนตั้งแต่เด็กรวมถึงครอบครัวดั้งเดิมของมอร์ตี้จาก Cronenberg Dimension ด้วยเพราะพวกมอร์ตี้ที่โตที่ The Citadel เนี่ยจะถูกส่งไปเป็น partner ของริกทันทีที่เกิดและนั่นหมายความว่ามอร์ตี้คนนี้ไม่ได้เกิดจาก The Citadel นั่นเองครับ
ฉันชื่อ Morty Smith ฉันมาจากดาวโลกมิติ ซี หนึ่งสามเจ็ด
แล้วถ้ามอร์ตี้ไม่ได้เกิดจาก The Citadel แล้วมอร์ตี้เป็นคนจากโลกไหนล่ะแล้วมอร์ตี้คนนี้เป็นมอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด จริงหรือเปล่าคำถามนี้เรียกว่าเป็นคำถามโลกแตกกันเลยนะครับว่าตกลงเจ้ามอร์ตี้คนนี้คือมอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด หรือเปล่าและถ้าไม่ใช่ทำไมมอร์ตี้คนหลักถึงยังเชื่อว่าตัวเองมาจากโลก ซี หนึ่งสามเจ็ด เหมือนกับริกล่ะคือจะขออธิบายแบบรวบรัดแล้วกันนะครับว่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบของซีซั่นห้าเนี่ยมอร์ตี้คนหลักยังเชื่ออยู่เลยว่าตัวเองมาจากโลก ซี หนึ่งสามเจ็ด และชอบพูดอยู่เสมอว่าฉัน มอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด
หยุดยิงก่อนหยุดยิง ผมมอร์ตี้ซีหนึ่งสามเจ็ด
แต่ทว่าตามสิ่งที่ยืนยันมาแล้วในตอนริกมูไรแจ็คบอกได้ชัดเจนว่าริก ซี หนึ่งสามเจ็ด ไม่เคยมีครอบครัวสมิธของตัวเองเลย พวกเขาตายไปหมดแล้ว ดังนั้นก็บ่งบอกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะว่ามิติของมอร์ตี้ไม่ใช่มิติ ซี หนึ่งสามเจ็ด อย่างที่มอร์ตี้เข้าใจในตอนแรก และจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครทราบว่ารหัสมิติของมอร์ตี้คนนี้ก่อนจะย้ายคือมิติอะไร รู้แค่ว่ามันมีชื่อว่า Cronenberg Dimension ก็เท่านั้น ซึ่งไอ้ Cronenberg Dimension เนี่ยมันเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลที่มีมากมายในมิติที่เป็นอนันต์ซึ่งดำรงอยู่บน Central Finite Curve และจักรวาลที่มอร์ตี้คนหลักอยู่เนี่ยมันเคยเป็นมิติที่ปกติมาก่อนครับจนกระทั่งโลกพังเพราะน้ำยาเสน่ห์ที่มอร์ตี้ขอให้ริกทำจนโลกกลายเป็นมิติที่เต็มไปด้วยสัตว์กลายพันธุ์และถูกเรียกว่า Cronenberg Dimension นั่นเองและมิตินี้แหละคือมิติที่มอร์ตี้คนหลักของเราอยู่ตั้งแต่ตอนแรกซึ่งไอ้มิติ Cronenberg Dimension เนี่ยมันเคยถูกเชื่อว่าเป็นมิติ ซี หนึ่งสามเจ็ด หรือมิติหลักที่ริกอยู่รวมถึงมอร์ตี้เองก็เชื่อว่าตัวเองมาจากมิติ ซี หนึ่งสามเจ็ด ด้วยเช่นกันเพราะเชื่อตามริกที่ถูกระบุว่ามาจากมิตินี้ก่อนที่เรื่องราวจะเปิดเผยว่ามิติดั้งเดิมของริกนั้นแตกต่างกับมอร์ตี้อย่างสิ้นเชิงคือเราจะขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าโลกณปัจจุบันในเรื่องริกกับมอร์ตี้นั้นคือโลก ซี หนึ่งสามหนึ่ง ที่ริกกับมอร์ตี้กระโดดข้ามมิติมาจาก Cronenberg Dimension และแม้ว่าริกคนหลักของเราจะมาจากโลก ซี หนึ่งสามเจ็ด ก็จริงแต่โลกที่ริกจากมาน่ะครอบครัวของเขาตายหมดแล้วส่งผลให้ไม่มีเบธเมื่อไม่มีเบธก็ไม่มีซัมเมอร์กับมอร์ตี้นั่นก็คงสรุปได้แล้วว่ามอร์ตี้คนนี้ไม่ใช่มอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด แต่เป็นมอร์ตี้จากมิติ Cronenberg Dimension หรือมิติวันสิ้นโลกที่ทุกคนกลายเป็นเอเลี่ยนกลายพันธุ์ทั้งที่ตัวเขาเองก็เชื่อว่าตัวเองมาจากโลก ซี หนึ่งสามเจ็ด เหมือนกับริกมาตลอดจนกระทั่งตอนสุดท้ายของซีซั่นห้า มอร์ตี้คนนี้ก็ยังเชื่ออยู่แบบนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่า Cronenberg Dimension นั้นเป็นมิติจากโลกที่เท่าไหร่กันแน่แต่ที่ยืนยันแน่ๆแล้วก็คือมอร์ตี้คนนี้ไม่ใช่มอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด อย่างแน่นอนคิดเห็นยังไงกันบ้างมาพูดคุยกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์นี้เลย
ตาทำได้แต่ตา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 หาวิธีบ้าๆได้เหมือนกับทุกครั้งเลยฮู้
และนี่ก็คือประวัติแบบรวบรัดของ Morty Smith มอร์ตี้คนหลักของเรานั่นเองครับและต่อไปนี้จะเป็นเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับตัวเขาซึ่งแต่ละอย่างเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยแหละครับอย่างแรกเลยก็คือให้เราลองสังเกตดีๆนะครับแล้วจะรู้ว่ามอร์ตี้อ่ะเป็นคนที่ไม่มีคอไม่มีแบบไม่มีจริงๆนะใครเห็นคอมอร์ตี้ตอนไหนคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับในตอน Close Rick Encounter of the Rick Kind หนึ่งในความทรงจำอันแสนสุขของริกเกี่ยวกับมอร์ตี้คือตอนเขากำลังอุ้มมอร์ตี้ตอนเด็กอยู่เมื่อก่อนคนดูจะเชื่อว่าเนี่ยเป็นมอร์ตี้คนหลักจริงๆแต่หลังจากการเปิดเผยมาเรื่อยๆกลับพบว่าริกทิ้งครอบครัวนี้ไปนานกว่า ยี่สิบ ปีมันเลยเป็นไปได้ว่ามอร์ตี้ทารกที่เห็นน่ะอาจจะไม่ใช่มอร์ตี้คนหลักคนนี้นั่นเอง เสียงของมอร์ตี้และรูปลักษณ์โดยทั่วไปของเขาเนี่ยมาจากเรื่องสั้นที่จัสตินโรแลนด์แต่งขึ้นในชื่อว่า The Real Animated Adventures of Doc and Marty ซึ่งทำมาล้อเลียนเรื่อง Back to the Future ครับ โดยมอร์ตี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ล้อเลียนมาร์ตี้แม็กฟลายพระเอกของเรื่องนั่นเอง แถมยังเคยมีตัวละครอีกตัวที่ชื่อว่ามาร์ตี้ซึ่งมีรูปลักษณ์และเสียงเหมือนกับมอร์ตี้แบบเป๊ะๆซึ่งปรากฏในเรื่องสั้นของจัสตินโรแลนด์อีกเช่นเคยในชื่อเรื่อง Palooney Peach Presentation และยังมีตัวละครที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Pumpkin Seeds และ Peanuts ซึ่งพากย์เสียงโดยแอนดี้ดิกออกมาปรากฏในเรื่องสั้นอีกเรื่องอย่าง The Unmarketable อีกด้วยครับ เรียกว่าเอาตัวละครของตัวเองมาต่อยอดจนรวยเละเลยแหละครับ มอร์ตี้คนนี้ถูกมองว่าเป็นมอร์ตี้ผู้เป็นที่หนึ่งหลังจากปลดแอกเหล่ามอร์ตี้ทั้งหลายในตอน Close Rick Counter of the Rick Kind แถมมอร์ตี้คนนี้ยังเป็นมอร์ตี้ที่มอร์ตี้ที่สุดยืนยันจากปากริก ซี หนึ่งสามเจ็ด เองเลยในตอน Rising กับสอบสอบมอร์ตี้พลาดมีลูกกับหุ่นยนต์ sex toy ต่างดาวและตั้งชื่อมันว่า Morty Smith จูเนียร์ทำให้ตอนนี้เขามีศักดิ์เป็น Morty Smith ซีเนียร์ไปโดยปริยายในตอน The Ricks Must Be Crazy ริกบอกว่าเขาได้ทำการดัดแปลงโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของมอร์ตี้เพื่อให้เขาแปลงร่างเป็นรถยนต์ได้โดยที่มอร์ตี้ไม่รู้ตัวเลยและใน End Credit เราก็ได้เห็นว่ามอร์ตี้มันแปลงร่างกายเป็นรถได้จริงๆด้วย ในตอน The Rickshank Redemption มอร์ตี้ถูกระบุว่าอายุที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาภายใต้สหพันธ์กาแล็กซี่คือ สามสิบห้า ปี มอร์ตี้เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าครับออกแนวเหยียดซะด้วยซ้ำเราจะเห็นได้ในตอน Never Ricking Morty
ไม่รู้สิ บางคนก็ชอบของแบบนั้นนะ มันเหมือนไปเหยียดเขา
มอร์ตี้คนนี้เป็นสมาชิกคนเดียวที่หลงเหลืออยู่จากตัวละครดั้งเดิมในมิติแรกที่เปิดขึ้นมาในเรื่องเพราะซัมเมอร์ เบธ และเจอรี่ที่ถูกทิ้งไว้ในโครเนนเบิร์ก Dimension อาจตายไปแล้วหลังจากถูกแช่แข็งโดยคนจากสภาริกในตอน The Rickshank Redemption ในขณะที่ริกเองก็สูญเสียร่างกายเดิมไปและได้โอนจิตสำนึกของเขาไปยังริกอีกคนแล้วนั่นเองและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือประวัติแบบรวบรัดและเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับ Morty Smith มอร์ตี้คนหลักของเรานั่นเองครับไหนใครรักมอร์ตี้บ้างและถ้าเกิดมีเรื่องไหนเพิ่มเติมหรืออยากบอกอะไรเกี่ยวกับมอร์ตี้สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบให้เราเล่าเรื่องราวประวัติของตัวละครแบบนี้ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำต่อกันนะหรือถ้าอยากสนับสนุนให้เราปล่อยคลิปบ่อยๆทุกคนก็สามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยหรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ